แล้วผมกำลังจะบอกว่านี่เป็น trick ของการลงทุนที่เป็นโอกาสของคุณในปีนี้
อื
เพราะผมเชื่อว่าปีหน้ายิวจะไม่ได้เหมือนปีนี้แล้ว
ม ค่ะ
อันที่2เนี่ยคือเขาเรียกว่า FCD
อืม
เป็นการเหมือนฝากเงินต่างประเทศหลายคนชอบคิดว่ามันยาก
อือฮึ
จริงๆมันไม่ยาก
อืม
นะครับ แล้วมันทำง่ายมากด้วย ปัจจุบันตอนนี้มัน 5% กลางๆเลยนะ
คือดอกเบี้ยนะ
ใช่ครับ
พอเราเห็นแล้วว่ามันจะมี5สินทรัพย์ที่เหมาะกับ
ครับ
New Gen ไล่ระดับไปเนี่ย New Gen คนไหนควรจะลงทุนอะไรด้วยสัดส่วนเท่าไหร่เขาจะรู้ได้ยังไงจับมือทำให้ลงทุนเป็น
อืม ครับ
New Gen Investor New Gen Investor วันนี้นะคะเอาใจ New Gen เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอาจจะต่างไปจากที่เราเคยทำนิดหนึ่งนะคะคือก่อนหน้านี้เราคุยกันหลาย episode แล้วว่าการลงทุนเนี่ยนะคะเราควรจะเริ่มจากอะไรเก็บเงินสำรองฉุกเฉินวางแผนแบบไหนตั้งเป้ายังไงลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงยังไงทีนี้ก็มีคอมเมนต์นะคะจาก New Gen หลายคนบอกว่าถ้ายังไม่พร้อมเสี่ยงล่ะขอเริ่มต้นจากความเสี่ยงที่ต่ำหน่อยแต่ว่าได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงินมีสินทรัพย์อะไรบ้างหรือบางคนบอกว่าอยากจะเสี่ยงสูงแต่ก็อยากจะมีก๊อกนึงเอาไว้สำหรับสินทรัพย์ที่อาจจะไม่ต้องเสี่ยงสูงมากจะได้ไม่ต้อง all in ไปสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงจนเกินไปนะคะวันนี้เราเลยชวนคนหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเป็น New Gen เหมือนกันแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในโลกของการลงทุนแล้วก็น่าจะมาแบ่งปันมุมมองที่น่าสนใจให้กับ New Gen ได้นะคะอยู่กับคุณบอมสรพลเมธีกุลนะคะสวัสดีคุณบอมค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะจริงๆคุณบอมก็ New Gen มากๆนะ
<laughs> เริ่มรู้สึกเป็นวัยกลางคนแล้ว
แต่ ถือว่าเป็น step แรกๆละกันของ New Gen นะคะที่เข้ามาสู่โลกการลงทุนแล้วก็ตอนนี้ประสบการณ์เยอะมากเลยก่อนอื่นถามก่อนเวลาถ้าพูดถึง
<laughs> ครับ
New Gen กับเรื่องของการลงทุนเรามองว่าคนกลุ่มนี้เขาเหมาะกับการลงทุนแบบไหน
ครับ จริงๆผมแอบมองว่าการลงทุนในสภาวะปัจจุบันตอนนี้
อืม
ผมว่ามันได้เปรียบ ผมใช้คำนี้นะครับว่ามันได้เปรียบกับก่อนยุคพวกเราเยอะ
อ่า
นะครับยุคพวกเราเนี่ยจริงๆลงทุนลำบากและยุคพ่อแม่พวกเราลำบากกว่าเดิมอีก
เออใช่ค่ะ
นะครับผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพแล้วกันตั้งแต่สงครามอิรักมาเนี่ย
อืม
สงครามเกิดไปแล้ว2วันเนี่ย คนไทยเพิ่งรู้ข่าว แล้วเพิ่งเทรดตาม
อ๋อ คือช้า
ตอนสมัยแบบก่อนเลยนะครับสมัยตั้งแต่รุ่นพ่อที่ผมเคยลองถามดูตั้งแต่ลูกค้ารายใหญ่ๆตั้งแบบรุ่นเมื่อก่อนเลยเนี่ยเขาเคาะกระดานกันนะครับแล้วข่าวกว่ามันจะถึงบ้านเราเนี่ยบางทีมันแบบเอาไปแล้วหรออะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะเห็นภาพได้เลยคือณสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเอื้อ
อืม อ๋อ อะฮะ อืม อือฮึ
เมื่อเทียบกับสภาวะเดิมเยอะมากถามว่าเช่นอะไรครับหนึ่งคือการเข้าถึงข้อมูล
อืม ค่ะ
ตื่นมาตอนเช้ามีเป็น10รายการให้เราดู <laughs> นะครับมีทั้งผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนมาพูดถึงต่างประเทศเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นเมื่อก่อนนี้คนไทยกว่าจะถึงเข้าถึงข้อมูลของเฟดนี่คือแบบโอ้ช้ามากนะครับมามีไม่กี่คนที่จะวิเคราะห์ได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ต้องออกมาจากแบงก์ชาติ
อะฮะ อืม ค่ะ
แล้วก็ trading platform สมัยก่อนนี่ก็คือแบบโอ้กว่าคุณจะคีย์หุ้นเนี่ยคุณก็เหนื่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมว่านักลงทุนรุ่นใหม่ปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกเลยว่าได้เปรียบ
อะฮะ
และที่สำคัญเลยคือการลงทุนณปัจจุบันตอนนี้แอปเดียวเนี่ยเอาอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาโปรโมทแอปผมมาถึงทุกแอปเลยนะครับคุณจะสังเกตได้เลยว่าคุณเอาเงินก้อนหนึ่งนะครับที่เป็นเงินแบบอาจจะเป็นเหมือนแบบเงินจบใหม่
อืม อือฮึ อืม
เงินเก็บของคุณนะครับเข้าไปอยู่ในแอปแอปเดียวเนี่ยคุณหมุนได้เป็น10สินทรัพย์เลยนะครับหมุนได้ทั้งทองคำทั้งลงทุนหุ้นไทยโดยตรงหุ้นต่างประเทศโดยตรงกองทุน fix ทองคำแบบบิตคอยอย่างเงี้ย
อา อืม อืม
ทุกอย่างมาทำได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าปัจจุบันตอนนี้สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันง่ายกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามนะครับว่าแล้วการลงทุนในรุ่นใหม่เนี่ยครับนักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยควรจะลงทุนในสินทรัพย์รูปแบบไหน
อืม
นะครับผมเองต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะผิดจาก concept นิดนึงคือผมเชื่อว่าจริงๆถ้าอยากจะให้แนะนำเนี่ยผมเชื่อว่ารุ่นใหม่เนี่ยเปิดรับความเสี่ยงได้สูงกว่ารุ่นกลางกับรุ่นเก่าเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแอบอยากจะเชียร์ให้เราเริ่มการลงทุนแบบเริ่มเลยดูรายการนี้ดูเสร็จปุ๊บแล้วเริ่มลงทุนเลยสำหรับการฝากเงินเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยในไทยเนี่ยก็
อ๋อ อืม
สูงนะแต่ถามว่ามันจูงใจหรือยังผมคิดว่ายัง
อืม อืม
อันที่2เนี่ยคือเขาเรียกว่า FCD
อืม
เป็นการเหมือนฝากเงินต่างประเทศ
อือฮึ
ซึ่งมันจะมีลักษณะการฝาก2แบบแบบนึงเลยคือเหมือนคุณเนี่ยเอาเงินไปฝากแบงก์เช่นสมมติคุณเอาเงินไปฝากไทยพาณิชย์ KBank KTB เนี่ยแหละแต่สมมติว่าคุณเอาไปฝากต่างประเทศเช่นคุณเอาเงินไปฝากที่
ค่ะ
UBS
อืม
Standard Chart Bank of America แบบนั้นเลย
อือฮึ
นะครับก็อีกแบบนึงก็คือเอาไปลงใน Money Market ความหมายคือก็เอาไปลงในพันธบัตรต่างประเทศ
อา
มันจะมี2แบบซึ่งจริงๆหลายคนชอบคิดว่ามันยากจริงๆมันไม่ยาก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วมันทำง่ายมากด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องติดข้อกำหนดเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความผันผวนของค่าเงินนิดนึงนะบางอย่างนะครับแต่พูดง่ายๆเลยคือปัจจุบันตอนนี้มัน
อืม
5% กลางๆเลยนะ
คือดอกเบี้ยนะอ๋อ
ใช่ครับมัน 5% กลางๆอันนี้ annualize นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมองถ้าคุณจะฝากใน money market อันนี้ข้อดีคือคุณเอาเข้าออกได้เร็วแต่ถ้าเป็น
อืม
ฝากแบงก์ต่างประเทศมันก็จะมีเทอมเช่น 6 เดือน
อืม
12 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
อือฮึ
option 1กับ option 2ผลตอบแทนพอๆกัน
อืม อืม
นะครับก็มองว่าเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าหลายคนมองมันข้ามไป
อืม
นะครับหลายคนอาจจะแบบว่าได้เงินคุณพ่อคุณแม่มานะครับก็ฝากไว้ในแบงก์อยู่อย่างเดียวเลยนะครับซึ่งคุณก็จะได้ประมาณ
ค่ะ
1% กว่าๆนะครับอันนี้ผมก็บอกว่าความเสี่ยงรู้ว่ามันสูงกว่าแต่ว่ามันก็
อะฮะ
compensate กับดอกเบี้ยประมาณ 4-5% สำหรับ2เรื่องนี้
อืมแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่เมื่อสักครู่คุณบอมบอกไว้ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนาะ
ครับ
คือเราฝากในเทอมดอลลาร์แต่พอ convert กลับมาเมื่อครบเวลา
ก็ต้อง ใช่
มันจะอาจจะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของความผันผวนหรือเปล่า
ใช่ครับผมเสริมนิดนึงว่าแน่นอนนะครับแล้วบางกองทุนที่ซึ่งผมกำลังจะพูด
อืม
option ที่3เนี่ยมันมีความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของค่าเงินด้วยเพราะบางกองไม่ได้
อา
hedge นะครับแต่ถามว่า ลองคาดการณ์ว่าค่าเงินสมมุติเรามอง 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าบาทเนี่ยจะกลับไปแข็งแรงๆเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อือฮึ
นะครับเนื่องจากปัจจัยของโครงสร้างของประเทศเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันก็คงจะอยู่บริเวณประมาณ 35-37 บวกลบ
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าคุณน่ะจะเอาเข้าตอนไหนแล้วเอาออกตอนไหนก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยนะครับแล้วเวลาการลงทุนเนี่ยนอกเหนือจากการฝากประจำเนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่หลายเรื่องนะครับเช่นประเด็นแรกเลยคือหุ้นกู้
อะฮะ ค่ะ อะฮะ
นะครับจริงๆผมขอทำความเข้าใจนิดนึงคือปลายปีที่ผ่านมากับต้นปีเนี่ยพอนักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยเห็นข่าวหุ้นกู้เยอะเนี่ย
อืม
กลายเป็นทุกคนแบบ
กลัว
กลัวหมด
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วการกลัวเนี่ยครับผมอธิบายให้ฟังนะเป็นข้อดีของคุณนะ
อา
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะบริษัทเนี่ยต้อง compensate yield ที่สูงขึ้นให้กับคุณ
อะฮะ
ด้วยความเสี่ยงเท่าเดิม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นไปตามโมเมนตัมของตลาดว่าหนึ่งดอกเบี้ยขึ้นด้วย
อืม
2 คือพอเวลาสภาพคล่องมันดูแบบคนกลัวๆไม่กล้าซื้อใช่ไหมครับบริษัทต้องใช้เงิน
อืม อืม
บริษัทก็ต้อง offer ให้คุณเพิ่ม เราเคยเห็นแบบนี้มาแล้วนะครับในฝั่งของตัว
อืม
finance กับอสังหา
ค่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ไอความแบบกลัวเนี่ยทำให้เขาเพิ่มไปทีเดียว10
<chuckles> กลัวเนี่ยแหละ
pip
อาจ่ายดอกเพิ่มเราก็ได้ดอกเพิ่ม
10 pip จาก 4.1 ไปเป็น 4.2 แบบนี้เยอะมากนะปัจจุบัน
อืม อืม
แล้วผมกำลังจะบอกว่านี่เป็น trick ของการลงทุนที่เป็นโอกาสของคุณในปีนี้
อื
เพราะผมเชื่อว่าปีหน้ายิวจะไม่ได้เหมือนปีนี้แล้ว
ม ค่ะอันที่3ล่ะคะ
อันที่ 3 คือมาในรูปแบบของกองทุนละ
อือฮึ
นะครับกองทุนเนี่ยอันนี้ผมว่าหลังจากโควิดอ่ะผมว่าหลายคนเริ่มเข้าใจมันเยอะขึ้นละนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุน
อืม อืม
ที่ลงทุนในพันธบัตร
อืม
นะครับหรือกองทุนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณแบบอาจจะยังแบบความรู้น้อยเพิ่งเข้ามาในตลาด
อือฮึ
คุณแบบเลือกประเทศไม่เป็น
อืม
ก็ลง global ไปเลย สมมติว่าลงหุ้นที่มันเป็นกองทุนที่มัน weight ทั่วโลก ถ้า weight ทั่วโลกเนี่ยเขาจัดสรรให้คุณเลยตามขนาด เช่นอเมริกาประมาณ 55% จีน
อือฮึ
10%ยุโรป 20%ญี่ปุ่นแบบนี้อันนี้มันก็จะเป็นการกระจายตัวของแต่ละประเทศอยู่ด้วยตัวกันเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็สถิติในระยะยาวเนี่ยกองทุนในระยะยาวของหุ้นทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่ผลตอบแทนมันไม่ได้แบบขึ้นแรงๆลงแรงๆเพราะมัน weight อยู่ในนี้กันเองนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่
อืม
3 ที่น่าสนใจ
อืม
นะครับมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คืออันนี้ specific ละก็คือเลือกประเทศ
อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนี้มันจะยากนิดนึงนะครับคุณต้องอันนี้มันจะเริ่มรับความเสี่ยงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับรายประเทศเนี่ยแน่นอนครับคุณก็ต้องดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้หุ้นถูกหรือหุ้นแพง
อะฮะ อืม
คำว่าถูกหรือคำว่าแพงเนี่ยมันก็จะใช้คำว่า PE นะครับเป็นตัววัดนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เท่าไหร่ ผมสรุปให้ฟังแบบสั้นๆนิดนึงคืออย่างอเมริกาตอนนี้สมมติว่าประมาณสัก20หรือ22 จีนตอนนี้ประมาณ 9 บ้านเราประเทศไทย
อือฮึ
14 ยุโรปแบบนี้10 18อย่างเงี้ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันจะเห็นได้เลยว่าแต่ละที่ก็จะมีความถูกความแพงขึ้นอยู่กับ growth แต่ละตัว
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นลงรายละเอียดว่ากองทุนเนี้ย คุณจะเลือกประเทศไหนในการลงทุนนะครับ
อืม
ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับอ่ะแล้วมาเพิ่มเติมความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็คือหุ้นรายตัวละ
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเคย track ข้อมูลมาในอดีตแล้วกันต้องบอกว่าถ้านับในรายปีเนี่ยแน่นอนผลตอบแทนมันสูงกว่า
อืม อืม
แต่ถ้านับระยะกลางกับระยะยาวถ้าใครเอาเงินฝากมานะครับแน่นอนว่าระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยการทำ diversify ดีกว่าอยู่แล้ว
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด
ม
5 แบบว่าคุณลงทุนแบบไหน
ค่ะ
character ของคุณเป็นแบบไหนนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับผมเชื่อว่าลงทุกแบบ
อะฮะ อืม
คุณจะได้รู้ไงว่าไอ้หุ้นกู้เนี่ยมันเป็นยังไง
อา
ว่าไอ้ FCD นี่มันคืออะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็กองทุนรวมของโลกเป็นยังไงนะครับแล้วก็หุ้นแต่ละตัวเป็นยังไง
หลาย sector
sector เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นคร่าวๆที่ผมเชื่อว่าลงทุนกระจายแบบนี้มันไม่คือตอนนี้มันลงทุน
อืมอืม
50,000 บาท 10,000 บาทมันไม่มีข้อจำกัดของ
ง่ายมาก เงินทุน
ทุนแล้วอ่ะ
ทีนี้เราต้องจับมือทำคุณบอมพอเราเห็นแล้วว่ามันจะมี5สินทรัพย์ที่เหมาะกับ
ครับ
New Gen ไล่ระดับไปเนี่ย New Gen คนไหน ควรจะลงทุนอะไรด้วยสัดส่วนเท่าไหร่เขาจะรู้ได้ยังไงเพราะคุณบอกว่าลงหมดก็ได้แต่ว่าคือยังไงมีร้อยหารเลยหาร5หรือควรแบบไหนดี
อืม ครับ อืม ครับ ตอบคำถามคุณเฟิร์นนะครับ
อืมอืม
เวชเรื่องแรกก่อนเลยคือสมมุติว่าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงมากนะครับผมคิดว่าลงทุนในรายหุ้นต่างประเทศเป็น asset สูงสุดที่ผมคิดว่ามีโอกาส
อืม
generate ผลตอบแทนได้สูงสุดนะครับผมให้ประมาณหุ้นต่างประเทศนะครับผมว่าผมให้ประมาณ
อือหือ
30%
อันนี้คือหุ้นรายตัว
หุ้นรายตัวต่างประเทศเลยถ้าคุณคิดว่าแอปพลิเคชันไม่ได้เป็นประเด็น
อ๋อค่ะ
trading platform ไม่ได้เป็นประเด็นแล้วนะครับ
อืม อือหือ
หุ้นต่างประเทศเนี่ยประมาณสัก 30%
อืม
นะครับแล้วก็กองทุนนะครับรวมก็คือความหมายคือแล้วแต่ว่าคุณจะลงประเทศไหนหรือว่ากองทุนK
อืม
World หรือ Equity ไปเลยนะอันนี้ผมให้อยู่ประมาณสัก 10%
อืม
นะก็จะลงกันประมาณสัก40ละนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับอันนี้เวชกันก็คืออ่ะมีหุ้นไทยบ้างไหม
ค่ะ อือหือ
15-20%
อืม
นะครับก็จะกลายเป็น60ละนะครับที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะไปหุ้นกู้คุณจะไป FCD หรือคุณจะไปกีโก้แต่ผมว่าให้รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยผมว่าเวชประมาณนี้
อืม อืมค่ะอันนี้คือสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะทีนี้เฟิร์นไล่มาความเสี่ยงปานกลางคุณบอมอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปจากสัดส่วนเดิมที่เราคุยกันเมื่อกี้
นะครับ สูงครับ อืม ครับ แน่นอนครับความเสี่ยงปานกลางเนี่ยมันก็จะต้องมาพร้อมกับสิ่งที่เวชไปอยู่ในฝั่งของตัวหุ้นกู้เยอะขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวเงินฝากเยอะขึ้นนะครับก็ต้องมีการลดสัดส่วนของภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเหมือนลดตัว
อืม
beta port อย่างเงี้ยครับก็คือ
อืม
หาตัว volatility ที่มันต่ำหน่อย Sharpe ratio แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นรายตัวหรือว่ากองทุนต่างประเทศอย่างเงี้ยผมว่าควรเวชลงมาอยู่ในกรอบไม่บวกลบกันนะครับไม่เกิน
ค่ะ
30% ส่วนอีก 70% เนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบของหุ้นกู้ที่ดูความเสี่ยงต่ำลงมาด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่เป็นหุ้นกู้ที่ผมบอกตอนแรกสุดเลยนะครับก็จะเป็นความเสี่ยงต่ำลงมานะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นการ
อะฮะ อืม
weight port ให้เห็นภาพ
อืม
นะครับส่วนความเสี่ยงต่ำสุด
อะฮะ
นะครับความเสี่ยงต่ำสุดเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ตามคุณก็ต้องมีกองทุนอยู่ดี
อืม
นะครับผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้แบบเชี่ยวชาญไม่ได้มีเวลาดูหุ้นรายตัว
อืม
ก็ดูเป็นกองทุนรวมนะครับที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศผมเน้นนะครับว่าต่างประเทศมากกว่าในประเทศผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ลงไปสักประมาณสัก
อืม ค่ะ
20-30% ความเสี่ยงต่ำนะ
อ๋อ
ครับแต่ว่าจะเห็นได้เลยว่าที่เหลือเนี่ยผมว่าฝากเงิน
อืม
แต่เวลาคุณฝากเงินเนี่ยคุณต้องมั่นใจนะว่าสภาพคล่องของการฝากรวมถึง liquidity เนี่ยคุณสามารถเอาออกมาได้เลยเพราะเวลาคุณความเสี่ยงต่ำอะเวลากลัวอะไรปุ๊บเนี่ยขอถอนเงินออกจากแบงก์ขออะไรอย่างนี้ก่อนแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเวชแบบนี้มันจะเห็นได้เลยว่าลดสัดส่วนหุ้นรายตัวกับกองทุนลง
อะฮะ อาใช่ ค่ะ อะฮะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสรุปง่ายๆที่คุณบอมบอกไว้นะคะเสี่ยงต่ำลงหุ้นแต่เป็นกองทุนรวมที่เป็นต่างประเทศนะ
อืม ครับ
20%
อืม
เสี่ยงกลางนะคะก็ลงทุนกองทุนต่างประเทศที่เป็นหุ้นเนี่ยได้ประมาณสัก
ครับ
30% นะคะแล้วก็ถ้าเสี่ยงสูงนะคะก็อาจจะได้มากกว่านั้นคืออาจจะมีหุ้นรายตัวด้วยมีหุ้นต่างประเทศด้วยมีหุ้นไทยด้วยรวมๆประมาณสัก
อืม
5-60% อันนี้คือสัดส่วนที่เราไปบวกลบกันเองได้นะคะทีนี้แน่นอนแหละว่าทุกคนลงทุนอยากได้ผลตอบแทนนะคุณบอมแล้วก็อยากได้ผลตอบแทนตามที่หวังด้วยแต่ถ้ามันไม่ได้ตามหวังล่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ อืม
หุ้นกู้มันผิดขาเงินเฟ้อมา
อืม
ราคาร่วงนะคะ หุ้นไม่เป็นไปตามคาด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เทรนด์เปลี่ยน อย่างเงี้ยเวลามีความผันผวนเกิดขึ้น มีความเสี่ยงผิดขาเกิดขึ้น
ครับ
นักลงทุน New Gen ควรทำยังไง
จริงๆตอบคำถามแรกก่อนเลยบอกว่าไม่ได้เป็นคำตอบที่กวนนะครับทำใจ
อืม
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
จริงๆต้องบอกกับนักลงทุนนิดนึงก่อนว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันออกแนวเป็นลักษณะเหมือนแบบประสบการณ์ชีวิต
อืม
คือมันไม่เหมือนแบบโรงเรียนนะ
อะฮะ
คือโรงเรียนเนี่ยมันให้บทเรียนกับคุณก่
อืม
อนที่จะให้บททดสอบ
อา
แต่ตลาดทุนเนี่ยนะครับมันืจะให้บททดสอบคุณก่อนแล้วมันจะตามมาด้วยบทเรียน
อ ม อาค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ขาดทุนเนี่ยคุณจะไม่มีทางเรียนรู้เลยนะว่าเฮ้ยผมลงหุ้นกู้ผิดตัวหรือเปล่า
อา อืม
เฮ้ย
<chuckles>
FCD ปรากฏบาทพลิกขาอย่างเงี้ยเฮ้ยเราลงประเทศอินเดียไปแล้วทำไมอยู่แบบสมมุตินะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคือผมรู้สึกว่าหนึ่งผมไม่ได้จะ
อือฮึ อา อืม
cheer up แล้วก็ผมพูดถึงสถานการณ์ความเป็นจริงนะคือมันต้องมีบาดแผลก่อนนะมันต้องมีแบบบททดสอบบทเรียนตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนผมคิดว่าผมเปิด
อืม
mindset ว่าอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การลงทุน
อืม
กล้าเอาตัวเองออกไปหา product อื่นๆต่างประเทศ
อืม
มันมีเยอะมาก
เราควรจะจำกัดการขาดทุนตั้งจุด cut loss ไว้หรือไม่
ครับ
ในมิติของ New Gen
ตอบเลยว่าควรมีมาก
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมเห็นบาดแผลของเพื่อนผมหลายคนนะครับที่อยู่ใน Bitcoin นะครับช่วงขาลง
ค่ะ อะฮะ
แล้วกลายเป็นขาใหม่รอบนี้คุณพอสังเกตดีๆไหมว่าขาขึ้นรอบนี้
กลัวไหม อืม
มีความรู้สึกเหมือนผมไหมว่าคนไทยไม่ค่อยกำไร
ใช
เมื่อเทียบกับรอบที่ผ่านมาเพราะอะไรรู้ไหมยับเลยเพราะมันลงมาแบบ
่ อะฮะ เออ
60% แล้วพอคัดหมดปุ๊บมันเด้งแบบนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถามว่าควรมีจุด stop loss ไหมถ้าคุณมีเงินอยู่100คุณไม่ stop loss แล้วคุณปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆเนี่ยคุณลงไปเหลือสัก30สมมุตินะขาดทุนไป 70% เนี่ย
อืม
30กลับขึ้นไป100ใหม่เนี่ยเป็นเด้งนะ
อืม
3เด้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีจุด
ค่ะ
stop loss เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของระเบียบวินัย
อือฮึ
นะครับคือผมไม่อยากให้คุณมองว่าถ้าคุณจะกล้าลงเงิน1ล้านบาทกับลงเงิน
อืม
100,000 บาทแล้วคุณไปดูตัวเงินเช่น1ล้านบาทคุณโดนไป 15% คุณโดน 150,000 กับคุณมีอยู่100,000คุณโดน
อืม
15% คุณโดน 15,000 ถ้าคุณคิดว่าเงิน 15,000 กับเงิน 150,000 เนี่ยมันแตกต่างกันผมว่า mindset การลงทุนอาจจะไม่ตรง
อืม
ผมแนะนำว่าให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่าเพื่อที่จะได้ดูว่าเฮ้ยเราล็อกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ดูเป็นตัวเงินว่าเรา
ค่ะ อะฮะ
เฮ้ยเงิน 15,000 เฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เวลาพอร์ตคุณโตอ่ะคุณจะไม่มีความแบบ เวชมันดีวินัยมันดีนะคืรับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าถามผมนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละสินทรัพย์
วินัยอ มอืม อืม
อ่ะความหมายคือหุ้นกู้มันอาจจะไม่ได้มีจุด cut loss ถูกไหมมันมีแต่ว่าได้กับไม่ได้เงินต้นคืนเลยนะครับพันธบัตรเนี่ยจริงๆ
อะฮะๆ
bond yield เนี่ยมันก็จะมีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหวี่ยงสูงมากนะครับกองทุนต่างประเทศมีแน่นอนนะครับผมคิดว่าถ้าเปิดรับความเสี่ยงของต่างประเทศดีเนี่ยดอดาวควรจะเยอะกว่าความเสี่ยงต่ำนะครับเช่น
อืม อื ม
15%
อืม
นะครับแล้วผมบอกว่า 15% นี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะเพราะปีที่ผ่านมาหุ้นจีนก็ลงไป
อือฮึ
16 16 17%
เกินค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า asset ไหน แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าถ้าเป็นกองทุนต่างประเทศเนี่ยผมว่าประมาณ 15%เป็นจุดที่ผมคิดว่า
อืมอืม
มันเหมาะสม
อืมค่ะคุณบอมเองจริงคุยกับหลาย
นะครับ ครับ
gen เนาะจะ new gen old gen ก็ตามแต่เรามองว่าอะไรเป็น key success factor ของคนที่น่าจะลงทุนและประสบความสำเร็จในมุมของเรา
ผมว่าหนึ่งเลยนะครับคือถ้าเอาหุ้นไทยอ่ะ
อืม
ผมว่าคือข้อมูลของการลงทุน
อืม
คือข้อมูลเลยคือ จริงๆต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยอ่ะมันขาดความเป็น growth
อืม
สูง
ค่ะ
นะครับเรามีหุ้นในลักษณะแบบ old economy เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองออกหรือมองไม่ออกของแต่ละคนเนี่ยทริคเนี้ยผมว่าจะใช้สำหรับหุ้นต่างประเทศได้ดีกว่าหุ้นไทย
อื
เพราะว่าหุ้นไทยมันก็พูดตรงๆคือมันรู้เท่ากัน
ม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือความแตกต่างคือข้อมูลของคุณมาเร็วกว่าหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมพูดกันตามตรง
ค่ะ
นะครับปัจจุบันตอนนี้หุ้นไทยผมว่ามันเล่นบนข้อมูลนะครับแต่ต่างประเทศจริงๆเนี่ยมองไปไกลๆแล้วเห็นเทรนด์ใหม่ๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าแพ้ชนะกันเนี่ยอยู่ที่วิสัยทัศน์ของการมองว่าหุ้นมันเป็นยังไง
อืม
เรื่องที่2อันนี้ผมอาจจะเห็นต่างกับคนอื่นนะคือผมมองว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยคำว่าราคาเนี่ยหรือคำว่าความถูกความแพงอ่ะมันถูกยกมาอยู่ในบริบทการตัดสินใจแรกๆเลยคุณเฟิร์นสมมติผมซื้อหุ้นตัวนี้
อืม ค่ะ
ไม่เอาแพงไม่เอาเอ้ยเอาถูกเอาแพงแต่ว่าคุณเฟิร์นสังเกตไหมว่าหลังโควิดอ่ะ
อา
คนจริงๆถ้าเขากล้าจะเกี่ยงซื้อเป็นเทรนด์ใหม่อะราคานี้เขาก็ซื้อเพราะว่าเขาไม่รู้ความถูกความแพงเขาดูว่าเฮ้ยเทรนด์มันยังอยู่ในเทรนด์ของตลาด
อืม อืม อือฮึ
สมมติบางคนไม่ได้รู้เลยนะว่าหุ้นตัวนี้ถูกหรือแพงไม่รู้จักคำว่า
ค่ะ
P per sales P per books นะครับไม่รู้จัก EV per EBITDA แต่รู้ว่าเทรนด์ตรงนี้มันจะมาเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยซื้อไปก่อน1ไม้
อืม อะฮะ
แล้วไปดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมันจะ ล็อก profit ตรงไหนหรือว่าล็อกขาดทุนตรงไหนแต่ในที่แน่ๆคือผมอยากให้รู้สึกว่าเอาความถูกความแพงอ่ะอย่าเอาไปขึ้นเป็นเรื่องแรก
อ
เอาเทรืนด์ของมันก่อนขึ้นเป็นเรื่องแรกว่ามันทำอะไรแล้วมันจะขึ้นได้โตจากอะไร
ม อืม อืม อืม
นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพูดไปในอดีตเดี๋ยวคนหาว่ามันรู้อย่างนี้เช่นผมพูดแล้วกันเช่นวัคซีนมาแบบนี้เล่นหุ้นวัคซีนถูกไหมครับ
อะฮะ
แล้วก็หลังจากวัคซีนคืออะไรครับคุณก็ต้องดูหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ work from home เห็นไหม
อืม
แล้วถามว่าพวกนี้รู้งี้ไปแล้วนะแล้วพอจบมาฝั่งของ โควิดเนี่ยเห็นชัดเจนว่าหุ้นเทคหุ้น AI ที่คนรู้สึกว่าใช้แล้วใช้เลยนะครับก็มา
อืม
คำถามถัดมาดีกว่าแล้วถามว่าแล้วเทรนด์ถัดไปคืออะไร
อืม อา
นะครับ
อันนี้คือหลายคนอยากรู้มากกว่าอะฮะ
จะได้ไม่รู้งี้ไงผมยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆสมมติเราดูเป็นเทรนด์ระยะยาวนะกับเทรนด์ระยะสั้นนะครึ่งปีหลังของปีนี้ถามว่าในช่วงนี้ผมถามว่าเทรนด์อะไรมาผมเชื่อว่าเป็นพวกเกี่ยวข้องกับการกีฬา
อืม
ผมมองเป็นลักษณะแบบ จะเห็นได้เลยว่าทำไมยารักษา หุ่นฉีดไขมันอะไรเงี้ยเห็นไหมครับ
อืม
new high ไปแล้วนะครับผมก็มองเหมือนกันว่าเฮ้ยการกีฬาเนี่ยหลังจากจบโควิดมาเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเทรนด์รักสุขภาพมันสูงขึ้นเยอะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันหุ้นหลายตัวมันยังกองอยู่ข้างล่างเลยส่วนเทรนด์ในอนาคตแน่นอนถามว่าตอนนี้ที่คุณสมมติคุณซื้อไม่ทันแล้วนะว่าAI
อือฮึ
Data Center ซื้อไปแล้ว
อืม
นะครับถามว่าแล้วในอนาคตทำยังไง
อืม
มันก็อาจจะเป็นเทรนด์ที่คุณจะต้องซื้อหุ้นที่มันได้ประโยชน์จากราคาแก๊สขาขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับไฟฟ้า
อ๋อยังไงก็ต้องใช้ค่ะ
ใช้เยอะมาก 24 ชั่วโมง อันนี้ก็คือจะเป็นเทรนด์ที่แบบfollow buy สำหรับคนตกรถ
อา
หรือแม้กระทั่งว่า รถยนต์แบตเตอรี่มาแล้วทำยังไงครับคุณก็ซื้อ
อืมอืม
waste management ไปดักว่าถ้าวันหนึ่งรถแบตเตอรี่มันหมดอายุอะแบตเตอรี่ทำยังไงก็ต้องดู
อืม อืม ค่ะ
waste management ของมัน
อา
ไอ้อย่างเงี้ยก็จะเป็นเทรนด์ที่บอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นณตอนนี้แต่อธิบายมันอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับแต่ก็คือเป็นเทรนด์ซึ่งถ้าเรารู้จักเทรนด์ตรงนี้แล้วยังไม่อยากตกเทรนด์นะไปมีไว้ก่อนไม้หนึ่งถูกแพงค่อยมานั่งดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราเชื่อว่าเทรนด์เราถูกนะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณบอมกำลังบอกว่าดูเทรนด์ก่อนราคานะตอนนี้ดูเหมือนว่าเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากถ้าเรามัวแต่ดูราคาอาจจะพลาดไม่ได้ลงทุนสินค้าที่ราคาอาจจะสูงแต่จริงๆเทรนด์มันไปไกลมากและจริงๆอย่าลืมว่าที่เราเคยคุยกันนะคะว่าแม้ราคาสูงในวันนี้แต่ถ้ามันเป็นหุ้น
ครับ ครับ ใช่
growth
ครับ
ตัว earning มันสูงขึ้นมายิ่งในอนาคตราคามันจะถูก drop ลงมา
ถูกต้องเลย
จาก P หาร E เองนะคะ
ใช่แล้ว 3ปีที่ผ่านมาเราเห็นมาเป็นร้อยเป็นพันตัวแล้วนะครับที่เป็นอย่างนั้นใช่ครับ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราคุยกันแล้วว่าจุด stop loss ควรเป็นเท่าไหร่แต่ว่าหลายคนบอกว่าแล้วการลงทุนการซื้อหุ้นซื้อหุ้นกู้เมื่อไหร่ควรขายเมื่อไหร่ควรทำกำไรคุณบอมมีหลักการตรงนี้ไหม
สำหรับเรื่องหุ้นนะครับ
อืม
ผมแชร์อย่างนี้แล้วกันคือเอาภาพใหญ่ก่อนสำหรับหุ้นต่างประเทศ จริงๆจุดขายทำกำไรมันมี2มุมนะ
อืม
มุมนึงเลยคือสมมุติว่าคุณเนี่ยดูในลักษณะว่าเทรนด์เวลามันกำลังจะเปลี่ยนผมพูดตรงๆนะครับว่าเงินน่ะมันก็มีอยู่ก้อนนี้ทั้งโลกเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็ต้องหมุนไปอยู่ในสิ่งที่ Fund Manager เขาหมุนถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคือตราบใดที่เทรนด์คุณยังไม่เห็นเทรนด์ใหม่
อืม
megatrend นะครับ
อือฮึ
หุ้นกลุ่มพวกนี้มันจะไม่ลง
อืม
มันจะมี trick นะ
ค่ะ
สมมุติว่าตอนนี้ Data Center กับ AI กับชิปอะคุณรู้ว่ามันสูงใช่ไหมครับแต่ทำไมมันไม่ลงสักทีนึงอะ
อืม
คำถามเลยคืออะไรเพราะคุณไม่รู้เทรนด์ใหม่ของมันคืออะไร
อะฮะ
ถ้าคุณรู้เทรนด์ใหม่ของมันคุณจะเห็นเงินออกจากก้อนนี้เอง
อืม
และนั่นแหละคือจุดขาย
อืม
คือผมจะไม่ได้แบบไป fix กับบทวิเคราะห์โอ้เป็นราคานี้ผมจะไม่ได้ fix กับว่า PE เป็นยังไง
อา
ผมกำลังจะบอกว่านักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยต้องดูว่าถ้าคุณอาจจะดูข้อมูลแล้วรู้ลึกกว่าผมเนี่ย
อืม
ถ้าไม่รู้ว่าเทรนด์คืออะไรไอ้ตรงนี้มันก็จะเงินก็จะไม่ออกไปไหน
อืม
แต่ถ้าคุณรู้เทรนด์คืออะไรแน่นอนเงินมันจะออกไปสู่เทรนด์ใหม่แล้วเวลาคุณเข้าเทรนด์ใหม่นะครับ
อือฮึ
P per sale 3 เท่า 5 เท่าก็ต้องเกี่ยงซื้อเพราะมันเป็นเทรนด์ใหม่
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือสรุปง่ายๆเลยว่าเวลาการเข้าแต่ละ asset การเข้าแต่ละประเทศจะทำยังไงนะครับมาคำถามถัดมาคือแล้วตอน
อืม
cut loss cut ยังไง
อือฮึ
นะครับหนึ่งเลยก็คือรู้สึกว่าอันดับแรกสุดเลยของการ cut loss ที่สำคัญที่สุดเลยคือเหมือนอย่า เวลาถ้าคุณเข้าด้วยเทรนด์หรือคุณเข้าด้วยปัจจัยพื้นฐานหรือคุณเข้าด้วยกลยุทธ์หรือคุณเข้าด้วยเทคนิคอะตอนออกอะอย่าสลับศาสตร์
อ๋อโอเค
อย่าสลับ
อะฮะ
ถ้าเข้าได้เรื่องที่แบบข่าวลือออกก็ต้องออกข่าวลือถ้าเข้าด้วยข่าวลือแล้วไปออกด้วยเทคนิคเนี่ยโอ้โห
อา อืม
เละเพราะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ถึงแนวรับไม่ได้เพราะคุณได้ข่าวมาตอนคุณซื้อบนข่าวลือเพราะฉะนั้นตอนออกคุณก็ต้องมีข่าวของคุณด้วยนะไม่ใช่ตอนออกคุณไปเอาเทคนิคมารับไม่ใช่
อืม ค่ะ อะฮะ อา
นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเข้าด้วยศาสตร์อะไรออกด้วยศาสตร์นั้นผมว่าอย่างเงี้ยในระยะยาวมันจะแบบมันจะช่วยบริหารความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มพอร์ตวินัยการลงทุนของคุณด้วย
ค่ะ อืม อืมสุดท้ายอยากบอกอะไรกับ New Gen Investor บ้างคะคุณบอม
ครับ ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมพูดไปนะครับว่าผมว่าผิดถูกอะแบบก็ให้ คือมันต้องมีประสบการณ์ก่อนนะ
อืมต้องมีแผลเนาะอืม
ใช่แล้วมันจะตามมาด้วยบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครที่แบบประสบความสำเร็จมาเลยโดยที่ไม่มีบทเรียนเลยนะ
อืม อะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับก็คือลงไปก่อนนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้กับมันนะครับแล้วพอเวลาขาดทุนปุ๊บอย่างที่ผมบอกคือเข้าศาสตร์ไหนออกศาสตร์นั้น
อืม อืม อืม
อย่าผิดศาสตร์นะครับเพราะไม่งั้นพอร์ตมัน
<chuckles> อย่าสลับกัน
hurt ได้เยอะนะครับก็อยากฝากนักลงทุนรุ่นใหม่ไว้ว่าปัจจุบันตอนนี้การลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ทำได้ง่ายมากแอปพลิเคชันเดียวเอาอยู่เลยแล้วก็
อืม อืม อือฮึ
เวลาเรารู้เนี่ยอยากให้แบบอย่าไปยึดติดว่าต้องดูเฉพาะหุ้นถ้าดูภาพใหญ่บ้างก็ดีเช่นรู้ว่าหุ้นตัวนี้ดีแต่ว่าภาพใหญ่มันไม่เอื้ออย่างเงี้ยก็ลงตัวนั้นได้แต่ลงในสัดส่วนที่มันน้อยลงมา
อืม ค่ะ อะฮะ
ผมว่าเท่านี้ถ้าใครทำได้นะผมว่ามันก็พอได้สำหรับการลงทุนแล้วนะครับ
อืมอืมค่ะจริงๆสิ่งที่คุณบอมบอกเราเนี่ยนะคะดูเหมือนเราต้องทำ2ภาพประกอบกันเนาะก็คือดูภาพใหญ่ถอยมา
ครับ
ดูพอร์ตโดยรวมของเรานะคะว่าเราจัดสัดส่วนการลงทุนเหมาะสมกับตัวเองแล้วหรือยังซึ่งแต่ละคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำกลางสูงก็น่าจะมีสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำกลางสูงเนี่ยไม่เท่ากันคุณบอมบอกไปแล้วว่ามากน้อยแค่ไหนอันนี้คือภาพใหญ่ที่เราต้องถอยมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทรนด์นะคะเรื่องของ
ครับ ถูกต้อง
megatrend ของโลกที่สำคัญกว่ามิติของราคานี่คือภาพใหญ่ที่ยังไงเราก็ต้องให้น้ำหนักนะคะแต่ในภาพเล็กก็ต้องให้ความสนใจเช่นกันนะคะคุณบอมบอกชัดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือในทุกๆ
ใช่
ครั้งที่เราลงทุนน่ะยังไงมันมีแผลอยู่แล้วมันมีบททดสอบอยู่แล้วก่อนที่เราจะได้บทเรียนจากโลกของการลงทุนเพราะฉะนั้นขาดทุนไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องผิดนะคะคำถามก็คือเราจะรักษาตัวเงินต้นของเราให้ประคองพอร์ตไปต่อได้อย่างไรแล้วก็ท้ายที่สุดเลยอย่าลืมนะคะว่ายังไงเรามีเวลาเนาะแม้ว่าเงินเราอาจจะมากน้อยต่างกันแต่ว่าการเข้าไปลงทุนในหลายสินทรัพย์ก็จะทำให้เราได้ใช้เวลาเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นแล้วก็
ครับ
shape ตัวเอง
อืม
ให้เป็นนักลงทุนที่เป็นตัวเป็นตนของเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณบอมมากที่มาแนะนำนิวเจนนะคะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor